เราอะเห็นผู้หญิงใส่ชุดเนตรนารีไม่ได้เลย เห็นแล้วของขึ้นทันที เราชอบมากเลยอะเด็กผู้หญิงชุดเขียว มันดูน่ารักน่าทนุถนอมยังไงก็ไม่รู้ มันช่างดึงดูดเราเหลือเกิน เห็นแล้วอยากจะขโมยกลับบ้าน ทุกวันเนี้ยเราต้องไปแอบดูสาวเนตรนารีที่หน้าโรงเรียนทุกวัน แค่ได้เห็นก็เป็นบุญตาแล้ว
แม่หนูไปโรงเรียนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้จะกลับบ้านกี่โมงเนี่ยลูก คงค่ำหน่อยนะจ๊ะแม่ เรียนเนตรนารีเสร็จเพื่อนก็ชวนหนูไปกินหมูกระทะต่อ ถ้ากลับค่ำมากก็โทรบอกแม่นะ เดี๋ยวแม่จะไปรับ จ้าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอน เส้นทางบ้านกับโรงเรียน หนูเดินประจำจนชินแล้ว แม่ไม่ได้ห่วงว่าลูกจะออกนอกลู่นอกทางหรอกนะ แต่แม่เป็นห่วงอันตรายที่ไม่คาดคิด ยิ่งหนูเป็นผู้หญิงแต่กลับบ้านมืดๆค่ำๆแม่ก็ยิ่งเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกจ้ะแม่ หนูดูแลตัวเองได้ ถ้ายังไงเดี๋ยวหนูขอตัวไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวสาย จ้าลูก แต่ถ้าไม่กล้ากลับบ้านคนเดียวก็อย่าลืมโทรบอกให้แม่ไปรับนะลูก จ้าแม่
นั่นเองจะไปไหนล่ะนั่น อารมณ์ดีแต่เช้าเชียว แม่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าวันนี้เด็กนักเรียนเขาเรียนเนตรนารีกัน ฉันก็จะไปแอบดูที่หน้าโรงเรียนนะเซ่เฮ้ยเลิกทำตัวแบบนี้ไม่ได้เหรอลูก ไม่ได้หรอกแม่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันชอบคนใส่ชุดเนตรนารี มองทีไรก็มีความสุขกระชุ่มกระชวยหัวใจทุกครั้งเลย แค่มองเฉยๆนะ ห้ามไปลวนลามเขาอีกล่ะ รู้แล้วน่าฉันจะมองอยู่ไกลๆหรอก งั้นฉันไปแล้วนะแม่ บ๊ายบาย ลูกชายของยาย เห็นผู้หญิงใส่ชุดเนตรนารีเป็นไม่ได้ เห็นทีไรอยากจะเข้าไปใกล้ทุกที ซึ่งอาการแบบนี้ลูกชายป้าเป็นมาหลายปีแล้ว เมื่อ3 ปีก่อน มันก็ไปลวนลามเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดเนตรนารี แม่เด็กผู้หญิงคนนั้นโมโหมากถึงกับแจ้งความเอาลูกชายป้าเข้าคุก พอมันพ้นโทษออกมา มันก็ยังทำตัวแบบเดิมๆ ฉันละกุ้มใจไม่รู้จะทำยังไงกับลูกชายคนนี้ดี ชุดเนตรนารีมายังเนี่ยทำไมวันนี้ไม่เห็นเลยอะ <laughs> รอนานแล้วนะ ชุดเนตรนารีเมื่อไหร่จะมา น้องเนตรนารีมาให้เห็นหน้าสักทีเถอะพี่ใจจะขาดอยู่แล้ว เฮ้ยนั่นนั่นสาวใส่ชุดเนตรนารีเดินเข้าโรงเรียนไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะ เราจะรอจนกว่าเขาจะเลิกเรียน แล้วก็จะเดินตามไม่ให้ห่างเลย
กินหมูกระทะอิ่มจังเลยเนาะ นั่นดิ โคตรอิ่มเลย
ว้าว กินหมูกระทะอิ่มแล้วเหรอ ชอบทั้งสองคนเลยอะ
นี่ก็ค่ำแล้ว ฉันว่าเรากลับบ้านกันเถอะ มิวกี้ ฉันว่าเธอโทรให้แม่มารับเถอะ มันดึกมากแล้ว ผู้หญิงกลับบ้านค่ำๆมืดๆคนเดียว ฉันว่ามันไม่ดีนะ อืม แม่ไม่รับสายอ่ะ เฮ้ย พ่อฉันมารับแล้ว งั้นให้ฉันไปส่งเธอที่บ้านไหม ไม่เป็นไร ฉันเกรงใจ บ้านของพวกเราก็อยู่คนละทางกันด้วย งั้นก็ตามใจ ฉันกลับแล้วนะ บ๊ายบาย บาย ทำไมแม่ไม่รับสายสักทีเนี่ยขี้เกียจรอแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านเองดีกว่า ตายแล้ววิกกี้โทรมาเราไม่ได้รับสาย งั้นเรารีบไปรับลูกดีกว่า
สวัสดีจ้าน้องสาวเนตรนารี
แกเป็นใครอ่ะ เรารู้จักกันด้วยเหรอ
เราก็กำลังจะรู้จักกันอยู่นี่ยังไงล่ะจ๊ะ ไปบ้านกับพี่
ไปไกลๆเลยนะอย่ามายุ่งกับฉัน
ไม่อยากไปไกลๆแต่อยากอยู่ใกล้ๆมาหาพี่แล้วน้องเนตรนารี
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะออกไป หยุดเดี๋ยวนี้นะ เอ็งสัญญากับแม่แล้วไม่ใช่เหรอว่าจะมองเฉยๆไง อยากเข้าคุกอีกหรือไงฮะ
ไม่อยากเข้าคุกฉันจะไม่เข้าใกล้น้องเนตรนารีอีกแล้วไม่เอานะไม่เข้าคุกนะ
มิวกี้ลูกแม่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แม่จ๋า
ยายขอโทษด้วยนะที่ลูกชายของยายทำแบบนี้มันเห็นคนใส่ชุดเนตรนารีไม่ได้เวลาเห็นมันก็จะคลุ้มคลั่งควบคุมตัวเองไม่อยู่อยากถูกเนื้อต้องตัวเขาไปสมด
ปล่อยไว้ไม่ได้นะคนแบบนี้ถ้าลูกชายป้าไปทำร้ายคนอื่นล่ะจะทำยังไง
ฉันขอโทษจริงๆนะฉันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้ว
คุณยายคะหนูว่าลูกชายของคุณยายอาการไม่ปกตินะคะ อาจมีภาวะทางจิต หนูว่าคุณยายรีบพาลูกชายไปพบจิตแพทย์ดีกว่าค่ะ การที่คนเราคลั่งอะไรบางสิ่งมากๆ ก็ถือเป็นอาการทางจิตชนิดหนึ่งนะคะ ควรรีบพาเขาไปบำบัด ครั้งนี้ถือว่าโชคดีที่หนูเองก็ไม่ได้เป็นอะไร หนูเลยไม่อยากมีเรื่อง แต่ถ้าเขาไปก่อเหตุกับคนอื่น คนอื่นอาจจะไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆแบบหนูก็ได้นะคะ
จ้ะยายเข้าใจแล้วยายจะรีบพาเขาไปพบจิตแพทย์อย่างเร่งด่วนขอหมวกเก็บไว้เป็นของที่ระลึกได้ไหมพี่ชอบทุกอย่างที่เป็นเนตรนารีหมดเลย
นี่ค่ะ
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยหอมชื่นใจชอบอ่ะขอบใจนะที่ไม่เอาเรื่องลูกชายยาย
อย่าลืมนะคะคุณยายต้องรีบพาเขาไปรักษานะคะ